เอาชิดเนี่ยก็ได้ ออกห่างทางออกชิดซ้ายนี่ก็ได้
ไอ้ หมวกไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่
เดี๋ยวเขาจะจำได้
ว่า เข้าไปเลยเข้าไปเลยพอมันคนละขั้นน้องมันจับงู
ครับผม
ไม่ครับ
พี่ทำอะไรกันครับ
อะไรอะ
พี่ทำอะไรกัน
ทำอะไรพี่
น้องมาทำอะไรกันเนี่ย
น้องโดนอะไร
เขาเรียกครับเขาเรียกท่อดังเข้ามาให้เฉย
เอาเรื่องทำไม
ข้อดังพี่ใช้หูทิพย์
ไม่เดี๋ยว
พี่ใช้หูทิพย์เลยเครื่องวัด
พี่เป็นใครเนี่ย
เขาเจอผมแล้วเขาก็เรียก
พี่เป็นตำรวจหรือเป็นอะไร
พี่เขาเจอผมแล้วเขาก็เรียก
ก็คือเรียกมาคือว่ากล่าวตักเตือนเฉยๆเนาะให้เปลี่ยนท่อนะ
ไม่พี่เป็นอะไรพี่เป็นตำรวจพี่เป็นตำรวจ
อะไรครับ
ตำรวจหรือเป็นอาสา
เป็นอะไร
เป็นอาสา
เป็นอาสาพี่ไปเรียกเขาดิ
ทำไมครับ
พี่ไม่มีอำนาจ
ใจเย็น
ก็ไม่เป็นไรนะครับผม
พี่ไม่มีอำนาจไปขี่รถไล่ตามเขามา
เขา
ทำไมครับ
ขี่ตามมาใช่ไหม
พี่ไม่มีอำนาจพี่รู้หรือเปล่าว่าพี่ไม่มีอำนาจ
ผมขับไปเจอผมไปส่งแฟนครับแล้วเขาบอก
หรือว่าพี่ทำจนเคยชินแล้ว
บีบแต่จะขับตามมาครับ
ไม่เพิ่งนั่งเรียกเอง
แล้ว เขาเอาพี่มาใช่ไหม
ประชาชนเขาร้องเรียนผมไปพี่ไปตาม
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
เขาให้
โอ้โหพี่จะเอาคลิปไหม
ไหนครับ
เขาบอกว่าอาสาที่เนี่ยขี่รถตะเวนไล่จับเข้ามาเนี่ย
ก็เนี่ยเขา
พี่ทำได้ไง
ยืนยันอยู่เนี่ย
อย่าคุยอย่าคุยอย่าคุย
เนี่ยเขายืนยันอยู่เนี่ย
ฮะ
อย่าคุยอย่าคุยอย่าคุย
พี่ทำได้ไงพี่เป็นอาสาพี่ทำได้ไง
ฮะ เนี่ยเขายืนยันน้องเขายืนยันอยู่เนี่ยคุณเอาเขามาเนี่ย
ฮะ
น้องกลับบ้านมาเลยกลับบ้านกลับบ้านไป
อย่ากลับไม่ต้องกลับอย่าคุยก่อนอย่า
เฮ้ย ทำอะไรกันทำอะไรกันฮะ
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ผมเห็นน้องแล้วล่ะเขาขี่ตามน้องมา
ใช่ครับนั่นแหละตอนแรกผมจะไปส่งแฟน
อ่า
อ่าใช่
เขาขี่ตามน้องไปนู่นใช่ไหม
พวกผมเห็นมาแล้ว
ผมเห็นไปแล้วผมก็ตามมา
เขาวนไม่เขามาคนละเลนกับผมแล้วเขาก็วน
ครับใช่
ใช่
ผมเห็นแล้วผมเห็น
แล้วเขาก็ให้ประกบน้องให้น้องขี่เรามานี่ใช่ไหม
ผมเห็นคันนี้แล้วมันขี่ไปแล้วรอบนึง
เนี่ย
เดี๋ยวจดทะเบียน
มันขี่รถคันนี้ไปตักน้องเขาแล้วก็ใส่หมวกตำรวจอีกไปหักแล้วตัวเองเป็นอาสา เฮ้ยมึงทำได้ยังไง ป้อม เขมาสภ.หนองขาม ทำได้ยังไงครับ อาสาขี่รถตระเวนไล่จับ แล้วให้เขามาที่ป้อมนี่ แล้วล็อกไว้เนี่ยล็อกไว้